ค่ะ ตอนนี้เราก็ยังอยู่ นี้นะคะ เป็นตอนที่ 4 แล้วนะคะ ครูก็จะแสดงตัวอย่างต่อมาเนาะ เป็นข้อที่ 4 ละ ในคลิปที่ผ่านมาครูแสดงตัวอย่างไปแล้วประมาณ 3 ตัวอย่าง ทุกคนก็น่าจะคุ้นชินกับวิธีทำแล้วนะคะ งั้นตอนนี้หา yc ก่อนเลยใช่ไหม ถ้าใครจำได้ แต่ว่าครูขอเขียนในนี้อ่ะ ข้อที่ 4 เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ต้องหา yc ใช่ไหมคะ หา yc ก่อน ซึ่งตัวเนี้ยเหมือนเดิม โจทย์มันเหมือน 3 ข้อแรก เพราะฉะนั้น yc ข้อนี้เราก็ได้เป็นเท่าไหร่คะ yc เท่ากับ c1 e กำลัง 6x บวก c2 e กำลังลบ 2x ถ้าใครจำไม่ได้กลับไปดูคลิปที่ 3 นะคะ ตอนที่ 3 ครูได้อธิบายวิธีการหา yc นี้ไว้แล้วนะคะ แล้วมันเหมือนกันทุกข้อเลย ครูก็เลยลอกลงมาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็อยู่ในขั้นตอนการหา yp ก็ต้องสมมุติ yp เนี่ย แต่จะสังเกตว่า yp ของเราเนี่ยมันมีเทอมพหุนามคูณกับ e กำลัง 4x เวลาสมมุติจะต้องสมมุติให้ครบทุกออเดอร์นะคะ ก็เลยได้กลายเป็น ax บวก b e กำลัง 4x แบบนี้ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะต้องแทนค่าเข้าไปที่นี่ แต่ครูว่าวิธีที่ง่ายที่สุดคือเราคูณกระจายตัวนี้เข้ามาก่อน เราค่อย diff ทีละตัวนะคะ a x e กำลัง 4x บวกด้วย b e กำลัง 4x ถูกไหมเพราะฉะนั้นครูก็จะ diff เทอมนี้ diff ครั้งที่ 1 มันเห็น x 2 ที่ นี่คือตัวแรก แล้วก็นี้คือตัวที่ 2 ครู diff ผลคูณนะคะ ครูก็จะได้มามีค่าเป็นหน้า diff หลัง บวกด้วยหลัง diff หน้า นี่คือตัวแรก ที่ 2 ก็ต้องได้เป็น 4b e กำลัง 4x อย่าลืมเนาะ diff e กำลัง u มันต้อง diff u ด้วยนะคะ จากนั้นตัวที่ 3ขอโทษนะคะ diff ครั้งที่ 2 diff ครั้งที่ 2 ตัวนี้ตัวหน้า อันนี้ตัวหลัง งั้นก็จะได้เป็นหน้าคูณกับ diff หลัง ใช่ไหมแต่ diff หลังมันต้อง diff u ด้วยมันเลยได้มี 4 มาอีกตัวหนึ่งครูขอเขียนเป็นเลข 16 เลยนะคะ บวกด้วย diff ตัวนี้ 4ae กำลัง 4x บวกด้วย diff ตัวนี้ได้เป็น 16b e กำลัง 4x จากนั้นเอาทุกอย่างแทนค่าที่โจทย์ใช่ไหมครูเลยได้เป็น 16ax e กำลัง 4x บวกด้วย 4ae กำลัง 4x บวกด้วย 16be กำลัง 4x อันนี้คือ diff 2 ครั้ง จากนั้นลบด้วย 4y prime ครูเขียนไว้ก่อนก็ได้เป็น 4ax e กำลัง 4x บวกด้วย a e กำลัง 4x บวก 4b e กำลัง 4x แล้วลบด้วย 12y นั่นลบด้วย 12y ครูเขียนไว้ตรงนี้นะคะ y ก็คือ yp เราเลยได้เป็นตัวนี้ มีค่าเท่ากับ x e กำลัง 4x เพราะฉะนั้นตอนนี้อันไหนที่เราสามารถกระจายเทอมได้คูณกระจายเข้าไปก่อน อันนี้คูณกระจายได้ อันนี้ก็คูณกระจายได้เพราะฉะนั้นตอนนี้เรามีค่าเป็น 16ax e กำลัง 4x บวก 4a e กำลัง 4x บวกด้วย 16b e กำลัง 4x ลบด้วย 16ax e กำลัง 4x ครูคูณเข้าไปแล้วนะคะ ลบด้วย 4a e กำลัง 4x ลบด้วย 16b e กำลัง 4x จากนั้นมาตัวนี้ได้เป็นลบ 12ax e กำลัง 4x ลบ 12b e กำลัง 4x และเอาไปเท่ากับ x e กำลัง 4x เพราะฉะนั้นตอนนี้ เทียบสัมประสิทธิ์ทุกคนลองดูเทียบยังไงดีครูก็ดูก่อนงั้นครูดูเป็นเทอม ดูเทอมแรกก่อน x e กำลัง 4x เราเขียนในตรงนี้ก่อนเราจะเทียบเทอมที่มันเป็นตัวแปร x e กำลัง 4x มันได้อะไรอ่ะ เอาสัมประสิทธิ์มาเขียนแค่นั้นพอได้ 16a แล้วเราก็ตาเราหาไปดูเทอมที่มันมี x e กำลัง 4x ให้หมดค่ะเทอม2ไม่ใช่เทอม3ไม่ใช่ x e กำลัง 4x ใช่ไหมมันก็ลบ 16a ไปต่อ x e กำลัง 4x มันได้ลบ 12a ใช่ไหมแล้วก็เอาไปเท่ากับอะไรมันหมดแล้วด้านซ้าย x e กำลัง 4x ด้านขวามีแต่สัมประสิทธิ์มันเป็นเลข1ใช่ไหมคะงั้นอันนี้มันลบกันได้มันได้เป็นลบ 12a มีค่าเท่ากับ1จะได้ a เท่ากับลบ1ส่วน12จากนั้นไปเทอมไหนต่ออ่ะครูเปลี่ยนสีให้ดูเนาะครูก็เห็นมันมีเทอม e กำลัง 4x ครูก็เขียนเป็น e กำลัง 4x นี่ครูเป็นเทอมนี้เราก็ไล่ไปดูสัมประสิทธิ์ก็คือ 4a ก่อน e กำลัง 4x มีตรงนี้ก็เป็นบวกด้วย 16b e กำลัง 4x ก็เป็นลบ 4a e กำลัง 4x ตรงนี้มีเป็นลบ 16b เห็นไหมคะจากนั้นมีอีกไหมมี e กำลัง 4x ก็คือได้ลบ 12b แต่ด้านขวามี e กำลัง 4x ไหมคะไม่มีแสดงสัมประสิทธิ์เป็น0ใช่ไหมแล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้ลบกันได้ 16b ลบ 16b ได้เพราะฉะนั้นครูเหลือแค่ 12b เท่ากับ0แปลว่า b ของครูมีค่าเท่ากับ0นั่นเองเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ yp ของเราได้เป็นลบ1ส่วน12 x e กำลัง 4x นั่นเองครูไปแทนค่าใน yp ถ้าจำได้มันเป็นตัวนี้ b มันไม่มีใช่ไหมมันก็แทนค่าที่ a เฉยๆก็จะได้มาเป็นตัวนี้ของเราเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้คือ yx เท่ากับ yc เราเขียนไป อันนี้คือ yc ของครู แล้วก็ yp มาต่อเลย อันนี้คือคำตอบข้อนี้นะคะ จากนั้นมาไปดูอีกข้อหนึ่ง เป็นข้อ 5เพราะฉะนั้นข้อ 5 ของเรา ก็เป็นข้อนี้ เช่นเดิม yc ของเราคืออะไร yc ของเราคือ c1 e กำลัง 6x บวก c2 e กำลังลบ 2x เพราะว่าโจทย์เหมือนเดิมถูกไหมคะ จากนั้นสมมุติ yp ให้ yp มีหน้าตาเป็นอะไรคะ ถ้าเจอแบบนี้ ครูต้องให้มีค่าเป็น a e กำลัง 6x ถูกไหมกรณีนี้เกิดกรณีซ้ำนะคะ ตัวนี้ซ้ำกัน เห็นไหมคะ มันเป็น e กำลัง 6x ซ้ำกัน แปลว่าเราต้องแก้ปัญหายังไง เราต้องเติม x ไปทีละตัว x กำลังหนึ่งพอครูเติม x กำลังหนึ่งแล้วครูต้องดูมันซ้ำกันอีกไหม มันไม่ซ้ำแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น yp ข้อนี้คือ a e กำลัง 6x คูณกับ x ตัวนี้ด้วย เพราะฉะนั้นตอนนี้ ครูก็ทำเหมือนเดิม diff แต่จะ diff ตัวนี้มันมี x 2ที่ทุกคนต้อง diff ผลคูณ ครูแบ่งกลุ่มเป็นตัวนี้ก็ได้ก็จะเป็นอะไรคะ หน้า คูณกับ diff หลังได้1บวกหลัง แล้วคูณกับ diff หน้าเนี่ยได้ e กำลัง 6x แล้วก็ได้ 6a ใช่ไหม diff ครั้งที่2 diff ตัวนี้ได้เป็น 6a e กำลัง 6x แต่ diff เทอมที่2ต้อง diff ผลคูณครูแบ่งเป็นหน้ากับหลัง ก็ได้เป็น หน้า diff หลัง diff หลังได้ e กำลัง 6x แต่อย่าลืมต้องมี 6 อีกตัวหนึ่งครูเลยเปลี่ยนตัวนี้6คูณ6เป็น36ใช่ไหมคะ หน้า diff หลังบวกด้วยหลัง diff หน้าได้ 6a ก็เขียนไปแค่นี้ จากนั้นครูนำทุกอย่างแทนค่าที่โจทย์ งั้นครูก็เลยได้เป็น 6a e กำลัง 6x บวกด้วย 36ax e กำลัง 6x บวกด้วย 6a e กำลัง 6x ลบด้วย 4 วงเล็บ y พามของเราคือ a e กำลัง 6x บวก 6ax e กำลัง 6x ลบ 12 y ก็คือ y พามได้เป็น a e กำลัง 6x คูณกับ x เนาะ มีค่าเท่ากับ e กำลัง 6x จากนั้นเราเทียบอีกแล้วนะคะ ขั้นเทียบของเราเราก็ดู เราเห็นตัว e กำลัง 6x เราก็เทียบ e กำลัง 6x ก่อนก็ได้ เทอมที่มี e กำลัง 6x ก็เอาสัมประสิทธิ์มาเขียนก็คือ 6a ตรงนี้ไม่ใช่นะ เทอมที่2ไม่ใช่ อันนี้ e กำลัง 6x ก็บวก 6a อันนี้ครูลืมคูณกระจายเข้าไป ถ้านี้คูณกระจายเข้าไป ก็จะเจอ e กำลัง 6x มันได้เป็นลบ 4a ใช่ไหมคะ แต่ตัวที่2มันไม่ใช่นะ ไม่ใช่ แล้วก็ตัวนี้ก็ไม่ใช่ ฉะนั้น เท่ากับด้านขวามี e กำลัง 6x สัมประสิทธิ์เป็น 1 ใช่ไหมคะงั้นตอนนี้ ได้อะไรเนี่ย อันนี้6บวก6 12ลบ4ก็เป็น8ได้ 8a เท่ากับ1แสดงว่า a มีค่าเท่ากับ1ส่วนด้วย8จากนั้น เทอมต่อมาครูก็ไปเจอเปลี่ยนสีนะคะ เจอ x e กำลัง 6x บ้าง x e กำลัง 6x เทียบ ก็เอาสัมประสิทธิ์มาเขียน 36a อันนี้เอาไปแล้วเนาะ ตัวนี้ x e กำลัง 6x แต่มีลบ4คูณได้เป็นลบ 24a ถูกไหมคะ จากนั้นอันนี้ x e กำลัง 6x ก็คือลบ 12a แล้วด้านขวามีไหม x e กำลัง 6x มันไม่มีแปลว่ามันเท่ากับ0งั้นตอนนี้เราได้เท่ากับเท่าไหร่คะ 36a ลบ 24a ลบ 12a ก็มีค่าเท่ากับ0แสดงว่ามันได้0เท่ากับ0เพราะฉะนั้นก็คือใช้ a ตัวนี้เลยแสดงว่า มันสมการเป็นจริงไม่ว่า a เป็นไรนะคะครูก็เลยได้ yp มีค่าเท่ากับ1ส่วน8 x e กำลัง 6x งั้นคำตอบข้อนี้ yx ของเราก็มีค่าเท่ากับเอา yc บวกด้วย yp นั่นเอง อันนี้คือคำตอบของข้อนี้ งั้นกลับมาที่หน้าของเรา ในหัวข้อสุดท้ายเนี่ยไอตัวอย่างสุดท้ายนะคะ มันมีอีก step หนึ่งอ่ะ มันมีประมาณสัก5ตัวอย่าง ก็ลองดูเขาให้เขียนแค่ yp เองค่ะ เขาให้แค่ว่าเราสมมุติ yp เนาะไม่ต้องหาสัมประสิทธิ์ด้วย แค่สมมุติมา ดังนั้นแปลว่าอะไร แปลว่าเราต้องหา yc ของแต่ละข้อก่อนแล้วดูว่ามันมีตัวซ้ำไหม ตัวนี้ สมการลักษณะเฉพาะคือ ตัวนี้ 7 4 28 แสดงวันนี้มันแยกตัวประกอบได้ ครูก็แยกได้เป็น r r 7 4 แล้วก็บวกลบใช่ไหมงั้นได้ r เท่ากับลบ7แล้วก็4งั้นได้ yc มีค่าเป็น c 1 e กำลังลบ 7x บวก c 2 e กำลัง 4x จากนั้นเรามาดูถ้าเราสมมติ yp อ่ะ yp จาก gx ตัวนี้ถือว่าเป็นพหุนาม เห็นไหมคะ 7x ลบ1มันแค่เขียนแยกกันแต่ต้องรู้ว่ามันเป็นพหุนามงั้นครูสมมุติมันจะได้ตัวนี้เป็น g1 อ่ะ ลักษณะตรงนี้มันจะเป็นลักษณะของ g1 และนี้ก็คือ g2 ถูกไหมที่ครูเคยอธิบายในคลิปไหนสักอย่างลองกลับไปดูนะคะ ก็ต้องสมมุติของใครของมันนะคะ 7x ลบ1ก็ต้องสมมุติเป็น ax บวก b ใช่ไหมอันนี้ g 1 g 2เราต้องสมมุติเป็น c e กำลังลบ 7x ถูกไหมคะงั้นเราเจอตัวนี้ซ้ำอ่ะ เจอตัวนี้ซ้ำเราก็เติม เราก็แค่เติม x ไป ใช่ไหมจบเลยตัวนี้ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือ yp ของเรานะคะ มันซ้ำที่ g ไหน มันซ้ำที่ g 2ก็เติม x ที่ g 2ไม่ต้องไปเติม x ที่ g 1นะคะ จากนั้นมาข้อ 2 ล่ะ ข้อ 2 ก็ต้องหา yc อีก r กำลังสองลบ100 เท่ากับ 0 r กำลังสองเท่ากับ 100งั้น r เท่ากับบวกลบ 10 เราก็จะได้ yc เป็น c 1 e กำลัง 10x บวก c 2 e กำลังลบ 10x ถูกไหมเพราะฉะนั้นไปดู yp yp ถ้าจากโจทย์ลองดู อันนี้เป็นพหุนามคูณ e กำลัง 10x เพราะฉะนั้นอันนี้เป็น g 1อันนี้ cos x เป็น g 2 x sin x ก็เป็นอันนี้เป็น แต่จริงๆแล้วอันเนี้ยทุกคนดูนะคะครูจะไม่เขียนอันนี้เป็น g 3นะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเป็นมุมเดียวกัน มันเป็น x กับ x เหมือนกันเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นดูอันนี้ครูจะรวบเป็น g 2ฉะนั้นตอนนี้ yp ของเราอ่ะ มันควรจะเป็น ax กำลังสองบวก bx บวก c คูณกับ e กำลัง 10x ใช่ไหม แล้วบวกด้วย ตรงนี้มันเป็นพหุนามเห็นไหมคะ ตัวนี้เป็นพหุนามครูควรจะเขียนเป็น dx บวก e ครูเขียนไม่พอครูขอต่อข้างล่างนะคะ มันจะเป็น dx บวกด้วย e คูณกับ cos x แล้วอย่าลืมบวกด้วยอะไรคะ fx บวกด้วย g คูณกับ sin x เห็นไหม ถ้าเราเจอหลังค่าหลังมุมเหมือนกันนะเราถือว่าด้วยกันได้เลย แล้วจากนั้นเรามาดู yc กับ yp ซ้ำไหม มันเจอตัวซ้ำ ทุกคนเห็นตัวซ้ำใช่ไหม e กำลัง 10x c 1 e กำลัง 10x ถ้าครูเอา e กำลัง 10x คูณที่นี่ มันซ้ำ เห็นไหมคะ แปลว่าอันเนี้ยเราต้องเติมอะไร เราต้องเติม x ที่นี่หนึ่งตัว แต่ถ้าเติม x ที่นี่หนึ่งตัวทุกคนลองดูมันกลายเป็น e กำลัง 10x คูณ x ใช่ไหม ถ้าครู ขอโทษนะคะ ก็คือตอนนี้เอาใหม่เอาใหม่ครูพูดใหม่นะ ก็คือเราคูณตัวนี้เข้าไปแล้วเป็นคูณ x ใช่ไหมคะ แล้วเราลองคูณเข้าไปดูอ่ะ มันไม่เจอตัวซ้ำตัวนี้แล้วถูกไหมเพราะมันมี x ตัวนี้โผล่มาแล้ว ถ้ามันคูณเทอมนี้ก็เป็น cx e กำลัง10 x ก็ไม่ซ้ำ ถ้าเราคูณตัวนี้ยิ่งไม่ซ้ำใหญ่เลยเพราะเป็น x กำลังสองคูณตัวนี้เป็น x กำลังสามไปแล้ว เพราะฉะนั้นข้อนี้ yp ของเราก็คือมี x ตัวนี้คูณเข้าไปที่เทอมนี้นะคะ ส่วนเทอมนี้โอเคงั้นต่อมา ข้อ 3 ข้อ 3 ของเราก็คือหา yc ก่อน 4r กำลังสองบวก 1 เท่ากับ 0 ถูกไหมคะฉะนั้นได้ r กำลังสองเท่ากับลบ1ส่วน4 r เดียวเท่ากับบวกลบ root 1บวกลบ root ลบ1ส่วน4ถูกไหมแสดงว่าข้อนี้ออกมาเป็นจำนวนเชิงซ้อนนะคะ มันได้เป็นบวกลบ1ส่วน2 i ถูกไหมเพราะฉะนั้นตอนนี้ yc ของเรามีค่าเป็น c 1 cos x ส่วน2บวก c 2 sin x ส่วน2งั้นมาดูมีเป็น sin x ส่วน2 cos x ส่วน2ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นตอนนี้สมมุติ yp ก่อน ก่อนที่ดูตัวซ้ำทุกคนต้องสมมติ yp ก่อน yp ตัวนี้ กับตัวนี้ครูต้องเขียนแยกเป็น g1 กับ g2 เหตุผลเพราะว่าอะไร เหตุผลเพราะว่านี้เป็น exponential แต่อันนี้เป็นพหุนาม มันไม่เหมือนข้อเมื่อกี้ ข้อเมื่อกี้มันเป็นพหุนามทั้งคู่ อันนี้เป็นเลขหนึ่งเขาถือเป็นพหุนาม x ตัวนี้ก็เป็นพหุนาม ครูเลยเขียนรวบทีเดียวได้ เห็นไหมคะ แต่ข้อนี้ครูต้องแยกงั้นตอนนี้ เราเลยได้มีค่าเป็นเท่าไหร่งั้นตรงนี้ต้องเป็น a e กำลังลบ 2x sin x ส่วน 2 บวกด้วย b e กำลังลบ 2x cos x ส่วน 2 อันนี้คือ g 1เห็นไหมคะ e กำลังลบ 2x จริงๆ เขียนข้างนอกก็ได้นะคะ แต่เขียนไว้ก่อนอ่ะ จากนั้นมา หรือเราจะเขียนอย่างนี้ก็ได้ค่ะ จะได้ไม่งงอ่ะครูเขียนใหม่ครูขอเขียนใหม่ เขียนแบบนี้ก็ได้ เขียนเป็น e กำลังลบ 2x ไว้ก่อน มันจะได้เหมือนที่ครูเคยสอนในตอนที่ครูสอนเริ่มต้นนะคะ มันก็เขียนเป็น a sin x ส่วน2บวก b cos x ส่วน2เห็นไหมครูแค่ดึงตัวนี้ออกมาจากที่ครูเขียนแล้วลบไปเมื่อกี้แค่นั้น จากนั้นมาเราบวกด้วยอะไรล่ะ ตรงนี้เป็นพหุนามครูก็ต้องบวกด้วยอะไร cx บวก d ใช่ไหมคะ คูณกับ sin x ส่วน2บวกด้วย ex บวกด้วย f cos x ส่วน2เป็นแบบนี้ แต่ว่าพอเรามาดูตัวนี้ ดูตัวซ้ำนะคะ ตัวนี้มันมี c 1 cos x ส่วน2กับ c 2 sin x ส่วน2ไอตัวนี้โอเค ไม่ต้องทำอะไร เพราะมันคูณด้วย e ยกกำลังมันไม่ซ้ำอยู่แล้ว ถ้ามันคูณเข้าไปมันไม่ซ้ำมันโอเค ใช่ไหม แต่ตัวข้างล่างไม่โอเคตรงไหน มันไม่โอเคตรงตัวนี้คูณเข้ามา มันซ้ำนะคะ มันเป็นเขาเรียกอะไร มันเป็นค่าคงที่คูณกับ sin x ส่วน2อะตัวนี้ก็คูณแล้วมันก็ซ้ำถูกไหม เพราะฉะนั้นตอนนี้ ครูต้องเติมอะไรคะ ครูก็ต้องเติม x เข้าไป สมมติครูเติม x เข้าไปตรงนี้ไว้ข้างหน้าเลย ทั้งคู่ เพราะมันซ้ำทั้งคู่ ครูเติม x ตัวนี้เข้าไปใช่ไหม มันก็ไม่ซ้ำแล้ว เห็นไหม ถ้าครูคูณ x เข้าไปเนี่ย เข้าไปตรงนี้ปุ๊บ มันก็กลายเป็นมี fx มาแล้ว มันก็จะไม่ซ้ำกับตัวนี้นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบแบบนี้ได้เลยถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นก็จะเติม x อยู่แค่ตรงนี้ จากนั้นมาข้อนี้ล่ะ ข้อ 4 กับข้อ 5 เห็นนะคะ เอ๊ะ มันเหมือนซ้ำกันหรือเปล่า อ๋อ มันไม่ซ้ำ มันไม่ซ้ำที่ yc นะคะ มันไม่ซ้ำ ฉะนั้นตอนนี้ก็หามา ข้อนี้ได้ r กำลัง 4r กำลัง2บวก 16r บวก17 เท่ากับ 0 นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ ทุกคนใช้สูตร r เท่ากับลบ b บวกลบ root b กำลัง2ลบ4คูณกับ a คูณกับ c ส่วนด้วย 2a มีค่าเท่ากับ ลองไปคิดดูนะคะ มันจะได้มีค่าเป็นลบ16บวกลบ รูทลบ16ส่วนด้วย8มันก็เลยได้เป็นลบ16บวกลบ 4i ส่วนด้วย8เพราะฉะนั้นมันจะได้เท่ากับลบ2บวกลบ i ส่วน2และถ้าเป็นอย่างนี้ มันจะได้ yc ของเรามีค่าเท่ากับ e กำลังลบ 2x คูณกับ c 1 sin x ส่วน2บวก c 2 cos x ส่วน2แล้วอันนี้มันคือ yc แต่ถ้ามันเป็น yp เราก็ต้องดูว่าด้านขวามันคืออะไร ก็ทำเหมือนเมื่อกี้ มันเหมือนข้อเมื่อกี้เลยเห็นไหมคะ ข้างขวาเดียวกันเลย เพราะฉะนั้น yp เริ่มต้นครูจะเป็น e กำลังลบ 2x คูณกับ a sin x ส่วน2บวก b cos x ส่วน2แล้วก็บวกด้วย b cx บวก d นะคะ คูณกับ sin x ส่วน2บวกกับ ex บวกด้วย f คูณกับ cos x ส่วน2เขียนเหมือนเดิม เห็นไหมโอเค จากนั้นดูตัวไหนที่มีปัญหา ตัวนี้โอเค เพราะว่าตัวที่มีปัญหาคือเห็นไหมถ้าครูคูณเข้าไปมันจะมี e กำลังลบ2คูณเข้าไปอยู่ฉะนั้นแปลว่าอะไร แปลว่าครูต้องเติม x ที่ไหนคะ ครูต้องเติม x ที่ตัวนี้ ถูกไหม จะเติมด้านหน้าด้านหลังก็ได้อ่ะครูเติมด้านหน้าก็ได้ เติมว่าอย่างนี้ ก็จะเป็น e กำลังลบ 2x คูณกับ x แล้วคูณเข้าไปมันก็จะไม่ซ้ำแล้ว เห็นไหมคะ จากนั้นข้อสุดท้ายล่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ ก็จะกลายเป็นอะไร ด้านนี้ r กำลังสองบวก 8r บวก16เท่ากับ0มันแยกตัวประกอบน่าจะได้เป็นอะไร r r แล้วก็4 4บวกบวก แสดงว่าข้อนี้ได้เป็นรากซ้ำใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น yc จะเท่ากับ c 1 e กำลังลบ 4x บวก c 2 x e กำลังลบ 4x ฉะนั้น yp ก็คือ โอ้ ข้อนี้ yp คืออะไร ข้อนี้มันประหลาดตรงที่ถ้าเป็นครูครูจะไม่เขียนอย่างนี้นะ เห็นไหมครูเห็น e กำลังลบ 4x ครูดึงออกมาไว้ด้านขวาก็ได้ e กำลังลบ 4x ตัวแรกเหลือ 1 ตัวที่ 2 เหลือตัวนี้ เพราะฉะนั้นมันเป็นพหุนามเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเห็นตัวนี้จะง่ายกว่า ครูก็เลยสมมุติเป็น ax กำลังสองบวก bx บวก c คูณด้วย e กำลังลบ 4x แล้วหลังจากนั้นครูก็มาดูว่ามันซ้ำตัวไหนดูตัวซ้ำนะ มันมี c 1 e กำลังลบ 4x ตัวนี้ซ้ำแน่ๆ อ่ะ งั้นเติม x ไป แต่พอคุณเติม x ไปแล้วอะทุกคนดูตัวนี้ คุณเติม x ไปเป็นตัวนี้ใช่ไหม ถ้าเทอมนี้ครูคูณเข้าไปที่นี่ เป็นไงคะ ขอโทษ ครูคูณเข้าไปที่ตัว c นี้อีก ครูคูณเข้าไปที่ตัว c นี้อีก มันไปซ้ำกับตัวที่ 2 คือตัวนี้ถูกไหมแสดงว่าข้อนี้เราเติม x ไม่ได้ ทุกคนต้องเติมเป็น x กำลังสอง ถูกไหมคะ เพราะถ้าคุณเติมเป็น x กำลังสองแล้วเราเช็คอีกทีหนึ่ง ตัวนี้คูณตัวนี้ไม่มีตัวซ้ำแล้ว ตัวนี้คูณตัวนี้เป็น x กำลังสามยิ่งไม่ซ้ำใหญ่เลย อันนี้เป็น x กำลังสี่ก็ไม่ซ้ำ แสดงว่าข้อนี้ yp ก็คือตัวที่เราเติมเข้ามาคือเป็น x กำลังสองตัวนี้ โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นบทที่ 2 ครูก็จบไว้ที่อยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคนก็ลองไปทวนมาอีกทีนึง แล้วก็ลอง ดูลองคิดโดยที่ไม่ต้องดูคลิปวิดีโอแล้วดูว่าทำได้ไหมนะคะ ครูหวังว่าทุกคนจะเข้าใจแล้วก็ทำบทนี้ได้ทั้งบทนะคะ เจอกันในบทที่ 3 นะคะ สวัสดีค่ะ